กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เดี๋ยวมาเบิ่งหัวข้อเนาะจ้ะเนาะ สิ่งที่คุณควรลงมือทำในตอนนี้คือเรื่องใด สิ่งที่คุณควรลงมือทำในตอนนี้คือเรื่องใด สับหลายๆแหน่ เผื่อมีพลังงานเก่า สิ่งที่คุณควรลงมือทำในตอนนี้คือเรื่องใดเนาะจ้ะเนาะ พระพิฆเนศอยากบอกอิหยัง ที่เจ้าควรลงมือเฮ็ด ให้เจ้ามีความมั่นใจในเจ้าของเด้อจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้น ให้เจ้ามีความมั่นใจในเจ้าของ ว่าเจ้าของเฮ็ดได้ บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็อย่าในสายการงานเนาะจ้าเนาะ การเงิน บ่ว่าสิไปลงทุนอิหยังก็ตาม ให้เจ้าเชื่อมั่นเจ้าของอะว่าเจ้าเฮ็ดได้ และองค์พระพิฆเนศท่านสิช่วยเหลือเจ้าเอง เข้าใจบ่ เจ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดี ต้องบอกจั่งซั้นเลย ให้มีความเชื่อมั่นในเจ้าของเด้อจ้าเด้อ ให้มองถึงอนาคตข้างหน้า ต้องบอกจั่งซั้น ว่าเจ้าไปได้แน่นอน เฮ็ดได้แน่นอน บ่ว่าสิสายการงานแบบใดเนาะจ้าเนาะ ที่เจ้าเฮ็ดในขณะนี้เวลานี้ ที่กำลังท้อแท้หัวใจอยู่ขณะนี้ก็เลย เจ้าเฮ็ดได้แน่นอน ให้มองถึงอนาคตข้างหน้า องค์ท่านอยากบอกแบบนี้ ให้มีความเชื่อมั่นในเจ้าของ แล้วก็เจ้าต้องขอพรจากองค์พระพิฆเนศนำเด้อ ถวายดอกบัวนี่ ถวายดอกบัว ดอกไม้ดอกใดก็ได้ ดาวเรืองก็ได้ คันบ่มีดอกบัวก็ถวายดอกบัว แล้วก็ขอพรต่อองค์พระพิฆเนศ ขอได้หนึ่งอย่างเด้อจ้าเด้อ หนึ่งอย่าง อย่าขอหลายอย่าง ขอเรื่องการงานก็การงาน ขอเรื่องความรักก็ความรัก ขอเรื่องการเงินก็การเงิน ห้ามขออิหยังมั่วๆ จ้า ต้องบอกจั่งซั้น ขอได้อย่างหนึ่งเท่านั้น ให้ประสบผลสำเร็จก่อนจั่งขออย่างอื่นเนาะจ้าเนาะ อันเจ้าสิบนบานบ่บนบานมันก็เรื่องของเจ้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับข้อยเวลาขอยามใดบ่เคยบนดอก แต่ว่าขอพรนั่นนะ ขอพรเสร็จแล้วก็ พอประสบผลสำเร็จแล้วก็จั่งมาแก้ท่านนั่นนะ อาจจะสั่งขนมนมเนยมาจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น แล้วก็ดอกไม้มาไหว้ท่านจั่งซั้นนะ เอา ผู้ใดมักการอ่านไพ่ข้อยก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งๆ ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า